ไปฮะยาวๆมาเลยสองหมื่นสอง สองหมื่นสาม สองหมื่นสี่ สามหมื่นสี่โอ้โหหกหมื่นเจ็ดไปนี่ครับผมโอ้ยเอาแล้วครับผมตอนนี้
คำเตือน
จัด
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้อยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมสาวถ้ำครับผมวันนี้จัดทุน วันนี้จัดทุนไปฮะสองสี่แปดก็บอกบอกบอกโอ้ยวันนี้ฮะเราจะจัดกันสักตาละยี่สิบกันมาเลยนะผมแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันมาเยอะเรื่องกันใจใจให้หลมด้วยนะครับไปกันเลยสิครับผมวันนี้ฮะเอาละฮะตอนนี้ไปครับสาวถ้ำของเราจัดฟรีมาหนึ่งก่อนเลยฮะฟรีมาหนึ่งโอ้โหแล้วหน้าแดงมาสามโอ้โหแล้วฟรีจัดมาหนึ่งมาสองมาสามดอกสี่มาหรือเปล่าดอกสี่มาไหมครับผมโอ้โห ยังไม่มาครับผมจัดไปอย่างนี้ฮะ เอาละฮะ ฟรีมาหนึ่งครับผมฟรีมาหนึ่งโอ้โหแล้วสาวถ้ำมาสามบวกสิบไป สี่สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ โอ้โหหน้าม่วงมาอีกแล้วครับผมจัดไป สี่สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ คูณสามไปก่อนหน้าเขียวจัดตามมาอีกหนึ่ง สี่ สี่โอ้โหสาวถ้ำมาหนึ่งมาสองหน้าเขียวมา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ เอาละหน้าแดงก็มาหน้าม่วงก็มี สามพันหกร้อย ไปก่อนเลยครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้ไปดิครับ สี่สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ คูณเจ็ดฟรีจัดมาหนึ่งคิงก็มาห้า สอง ห้า สองโอ้โหคูณแปดไปก่อนครับผมหกสิบสี่ก็มีจัดไปครับผมยาวๆเลยฮะอือหือสาวถ้ำของเราจัดมาครับผมหน้าเจอกันไปเลยครับตอนนี้เอาแล้วครับตอนนี้ไปครับผม หกพันหกร้อย ไปแล้วครับผมโอ้โห เจ็ดร้อย ไปแล้วครับผมเอาละฮะมุกครับผมมุกวันละนิดจิตแจ่มใสนะฮะตอนนี้จัดไป สี่พันสามร้อย เอาแล้วครับผมยาวๆฮะตอนนี้โอ้โหจัดสุดซอยกันไปเลยจัดสุดซอยไปเลยครับผมโอ้โหมาแล้วบวกวันนี้ สี่พัน กว่าโอ้โห สี่หมื่น กว่าไปแล้วโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ สี่พัน กว่านี่มาโอ้โหตาไม่ค่อยดีนะตอนนี้ขออภัยด้วยนะครับผมโอ้โหจัดไปสุดซอยตาละสี่ร้อยครับนะครับตอนนี้ไปครับฟรีจัดมาหนึ่งมาสองมาสามฟรีจัดมาหนึ่งมาสองมาสามดอกสี่มาแล้วดอกสี่ดอกห้ามาหรือเปล่าดอกห้ามาหรือเปล่าโอ้โห เอาแล้วครับผมจัดมาสี่ดอกแล้วสี่ดอกไปก่อนเลยครับผมโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้ก็จัดไปดีครับฟรีสิบครับผมเอาแล้วฮะ ยาวๆครับตอนนี้ยาวๆไปก่อนเลยครับผมโอ้โหมาอีกแล้วพันสอง พันสองจัดไปครับผมพันสองเอาละตอนนี้ไปครับต่อเนื่องไปหน้าเขียวมาหรือเปล่าหน้าเขียวไม่มาฟรีมาหนึ่งโอ้โหหน้าเหลืองมาก่อนหน้าเหลืองมาก่อนโอ้โหสุดจัดอีกแล้วครับผมโอ้โหสองพันสี่คูณหกหน้าเขียวมาบวก เอ เอาละครับผมนี้สี่พันสามคูณแปดไปครับผม ยาวๆฟรีเหลือหก หกพันเจ็ดก็มาโอ้โหต่อเนื่องกันไปยาวๆครับผมยับยับกันไปเลยฮะตอนนี้ฟรีมาหนึ่งมาสองสาวถ้ำมาหนึ่งสาวถ้ำมาหนึ่งคูณแปดคิงมาอีกเจ็ดพันหก เจ็ดพันหกคูณสิบโอ้โหฟรีเหลือสามจัดกันไปรัวๆครับผมหน้าแดงมาสองฟรีมาสองโอ้โห ไปดิครับ แปดพันสี่ ฮะ แปดพันสี่ อื้อหือไปครับรัวๆกันไปเลยฮะตอนนี้ไปครับผมแล้วฟรีเหลืออีกสามฟรีเหลืออีกสามจัดกันไปครับผมสาวถ้ำของเราจัดหนักทุกดอกอีกแล้วหน้าเขียวบวกสิบโอ้โหหกหมื่นเจ็ด หกหมื่นห้าไปก่อนเลยโอ้โหเอาละร้อยนึงก็มาพันสี่ก็มีคูณสิบหกคูณสิบหกฟรีเหลืออีกสองครั้งโอ้โห จัดกันไปอย่างเงี้ยตึงทุกดอกตึงทุกไม้อีกแล้วครับผมโอ้โหไปฮะยาวๆฮะหมื่นสี่ไปแล้วหมื่นห้าไปแล้วครับผมหมื่นห้าหมื่นหก หมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าไปแล้วครับผมทะลุสองหมื่นไปแล้วโอ้โห ไปฮะยาวๆมาเลยสองหมื่นสอง สองหมื่นสาม สองหมื่นสี่ สามหมื่นสี่โอ้โหหกหมื่นเจ็ดไปนี่ครับผมโอ้ ยเอาแล้วครับผมตอนนี้จัดไปครับโอ้ยเอาแล้วฮะตอนนี้ขนลุกขนพองไปแล้วตอนนี้ไปครับจัดไปคูณสิบหกโอ้โหคูณสิบหกฟรีครั้งสุดท้ายสิบมาก่อนเลยสองพันห้า สองพันห้าคูณสิบแปด สองพันห้าคูณสิบแปดโอ้โหหน้าอย่างกับวัวนะครับตอนนี้จัดกันไปครับยาวๆเลยตอนนี้โอ้โหเอาแล้วครับสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดโอ้โหแปดหมื่นหกครับผมโอ้โห เอาละฮะแปดหมื่นหกอย่างนี้ครับผมจัดต่อเนื่องกันเลยนะฮะอือหือ มาอีกแล้วครับผมไปฮะหน้าเหลืองมาเจมา ยี่สิบจุดศูนย์ บอกบอกเบาๆไปก่อนหกสี่ศูนย์ พันสองก็มาคูณสาม คิวมา สี่พันห้า โอ้โหคูณสี่ อือ จัดกันไป ห้าพันแปด ห้าพันแปด คูณหนึ่งโอ้โห เอาละฮะจัดมาอย่างนี้เจ็ดสองศูนย์คูณสอง เจ็ดสองศูนย์คูณสองคิวมาหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบฟรีบวกสองโอ้โหแล้วตอนนี้สองสี่ศูนย์ก็มาคูณสี่โอ้โหหน้าเขียวก็มาหน้าแดงก็มีจัดกันไปเก้าศูนย์อ้าวร้อยยี่ก็มาหกร้อยก็มีโอ้โหคูณหกไปก่อนครับผมโอ้โหพันหก เก้าพันหกอีกโอ้โห คูณเจ็ดไปหมื่นหนึ่งอีกอือ จัดมาอย่างนี้ครับเต็มกราฟเต็มกระบอกกันไปเลยครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้ไปดิครับอือ เอาแล้วฮะตอนนี้โอ้โห ไปครับยาวๆเลยฮะตอนนี้ ไปครับหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดไปแล้วหมื่นเจ็ดไปแล้วหมื่นแปดหมื่นเก้าโอ้โหสองหมื่นไปแล้วครับผม รัวๆไปเลยฮะยาวๆนะตรงนี้สองหมื่นสี่โอ้โหจัดกันไปครับผมยาวๆเลยฮะ มานะฮะสำหรับวันนี้นะฮะบวกมาจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะบวกมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวนะฮะคอมเมนต์กันมาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมเนี่ยสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ